MG ประเทศไทยนะครับ ได้กำลังจะพิจารณากำลังจะเปิดตัว All New MG5 หรือว่า MG5 นะครับ ที่เป็น EV รถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ ในประเทศไทยในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้แล้วครับ ก็เป็นการเปิดตัวก่อนหน้างาน Motor Expo เลยนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ MG ประเทศไทยก็ได้กำลังทำการตลาดเกี่ยวกับรถไฟฟ้า EV 100% เนาะ เนื่องจากได้มี ZS EV ออกมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ได้มี HS PHEV เพิ่งเปิดตัวมาที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดตัวอีกตัวนึงก็คืออีกรุ่นหนึ่งก็คือ MG5 นะครับ เป็นไฟฟ้า 100% ด้วย แต่ข่าวดีคือได้ข่าวมานะครับว่าตัวนี้เขาจะทำราคามาให้ถูกกว่า MG ZS ZS EV อีก ซึ่งจะทำได้ไหมเราต้องมารอดูราคากันนะครับ เพราะว่าถ้าถูกกว่า ZS เนี่ย ZS อยู่ที่1.2 ล้านถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับ ระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยได้มากกว่า ZS พอสมควรเลยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นแบบแนวรถครอบครัวเลยนะครับ ตัวนี้แต่ก็ยังเป็นไฟ LED ที่ยังเป็นคงเอกลักษณ์ให้ความสวยงามนะครับ แต่รูปทรงก็ไม่ค่อยจะเป็นเขาเรียกยังไง ไม่ค่อยจะเป็นวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับZS ZS จะเป็นแบบเหมาะกับวัยรุ่นมากกว่า อันนี้จะเป็นแบบรถสำหรับคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เราต้องรอดูตัวจริงอาจจะมีสีหลายสีให้เลือก แล้วก็บางสีก็อาจจะสวยแบบถูกใจคนก็ได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับมาด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่ให้พละกำลังสูงสุด 156 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 260 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งใช้ได้เลยทีเดียว ตัวเลขอัตราเร่งที่เขาเคลมมันนะครับ ก็คือ0ถึง100อ่ะภายใน 7.7 วินาที ซึ่งใช้ได้ถือว่าเร็วมากๆเลย top speed นะครับทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งได้สูงเชียวนะครับ ภายในโดยสารนะครับ น่าจะมีสีให้เลือกอยู่มั้ง แต่ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะมีสีอะไรให้เลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเบจก็จะทำให้ภายในโดยสารดูกว้างมากขึ้นนะครับเกียร์ก็จะไม่เป็นหัวเกียร์นะก็จะเป็นแบบเกียร์เป็นแบบบิดเหมือนกับ MG ZS EV เนาะตัวนี้ครับมาคู่กับแบตเตอรี่ที่มีความจุ 52.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับหัวชาร์จนะครับ อันนี้จะวิ่งได้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ 444 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่ง MG ZS EV เนี่ยได้แค่ 300 กว่าเอง ตอนนี้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา 100 กิโลเมตรเลย 444 กิโลเมตร โอ้โห ซึ่งเยอะมากเลยครับ ถ้าเราแบบเอาแบบตีสัก 400 กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เวลาเราไปเที่ยวนะครับ สบายเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าราคาถูกแล้ว 400 กิโลเมตรนี่โห work เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการชาร์จไฟครับ ตัวนี้จะชาร์จไฟโดยใช้ไฟกระแสไฟที่ชาร์จไฟนะครับ 7 กิโลวัตต์นะครับ อยู่ที่0ถึง100นะใช้ระยะเวลา 8.5 ชั่วโมง ว้าว ซึ่งเวลาเรา เลิกใช้รถแล้วใช่ไหมกลับบ้านไปเราก็ต้องเสียบชาร์จเลยเนาะเพื่อที่ให้แบตมันเต็มใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ย 8.5 ชั่วโมง ก็อย่างว่าแหละครับ ไฟมันต้อง 52.5 เนาะซึ่งเยอะเหมือนกัน ต่อไปนะครับจะเป็นการชาร์จไฟแบบ fast นะครับ fast charge ชาร์จเร็วนะครับ อยู่ที่ 50 กิโลวัตต์นะครับ0ถึง80นะครับเคลมว่าจะภายใน 50 นาทีนะครับ โอ้50 นาทีเวลาไปเที่ยวก็นานอยู่นะ แต่ก็อย่างว่าแหละคงใครคงไม่หมดไปศูนย์หรอกเนาะเวลาชาร์จไปอาจจะชาร์จสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว เวลาเราไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้งานจริงได้นะครับ ตัวนี้อ๋อรูปต่อมานะครับก็จะมีรูปเป็นแบบ ที่เป็นโทนเบาะสีดำนะครับ ซึ่งทำให้ดูดุดันและสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะได้เห็น ที่เป็นจอ ของ MG5 ตัวนี้ครับ จะเป็นจอแบบเหมือนกับ MG ZS EV เลยนะครับ เหมือนเหมือนมาก ๆ เลย จะไม่ใช่เป็นจอแบบ Full Digital นั้นเหมือนจะเป็น ดิจิตอลตรงกลาง แล้วก็จะเป็นอนาล็อกทั้งคู่นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายหรือยังไงก็ไม่แน่ใจของ MG เนาะเดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่าภายใน เวลาตัวจริงแล้วมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ราคานะครับ ราคาตัวนี้คาดว่าจะถูกกว่า MG ZS แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะถูกกว่าจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกกว่าน่าจะขายได้ดีเลยนะ เพราะว่าระยะทางในการวิ่ง ทำให้ได้ดี แต่รูปทรงนะครับก็อยู่ที่คนชอบนะ